สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมนะครับ
ใช่แล้ว
จะหมดฤดูหนาวแล้วนะเพื่อนๆจริงๆก็หมดแล้วแหละแต่มันมีลมหนาวลงมาเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่
วันนี้ก็เลยจะเอาว่าวเวียดนามของพี่แอมนะครับไปลองเล่นกันอีกสักครั้งนะเพราะว่าว่าวพี่แอมนี่ยังไม่เคยติดลมเลยนะเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ยังไม่เคยขึ้นท้องฟ้าแบบ
วันนี้เรามีธนูมาใหม่ด้วยนะครับนี่
ใช่
ไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่สนามบอลครับ
ใช่แล้วครับ
มีว่าว2ตัวพี่แอมเชือกสองม้วนธนู2 อันโอเคครบนะ
อัน ม้วน ครบ
ไปขึ้นรถเลยครับ
ไป เตรียมขึ้น
ระวังรถไหลนะครับ
ระวังไหลรถนะครับ บายเตรียมถือธนู อันหนึ่งอ่ะเตรียมถือสองโกโก้ถือว่าว
แล้วพ่อถืออะไรครับ
ถือกล้อง <laughs> เอ็ม
พี่แอมถือก่อนพ่อออกไม่ได้
เตรียมตัวออกเดินทางได้
เย้เข้าโกเลย
ถึงแล้ว
ไหนน้องโก้เรามาลองวัดเสียงธนูอินโดกับธนูไทยหน่อยครับ
โอเคครับ
มาของใครจะลั่นกว่ากัน
3 2 1
<laughs> โอเค เสียงมันก็ มีความต่างกันอยู่เนาะน้องโก้เนาะ
ใช่
ของเวียดนามจะเสียงเล็กๆเนาะเสียงคล้ายๆดนตรีแขก อดีตดิ้วอดีตดิ้ว <laughs> มาเดี๋ยวเรามามัดธนูกันก่อนพี่แอม
นี่ขึ้นด้วย
โอเคว่าวของพี่แอมเคยชั่งสมดุลแล้วนะเพราะว่าเป็นธนูคันเดิมแต่ของน้องโก้นี่เป็นธนูคันใหม่ไหนมาลองชั่งสมดุลหน่อย
เฮ้ย
เหมือนจะดีนะเพื่อนๆมาลุยกันเลยดีกว่าพี่แอมมา
ใช่ ไป
ตอนนี้ก็มีฝนหลงมานะครับเพื่อนๆมีฝนปล่อยเล็กน้อยเนาะ
ใช่แล้วครับ
เป็นลมหัวฝนนะเพื่อนๆน้องโก้จะเป็นคนปล่อยหมุนธนูนิดนึงนะน้องโก้นะ
โอเคครับ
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 น้องโก้ตอนน้องโก้หมุนธนูนะลูกน้องโก้ก็อย่าลั่งธนูไว้เด้อลูกเวลาปล่อยแล้วธนูมันเอียงเด้อ
โอเคครับ
ตำแหน่งเดิมเลยเด้อนาย
โอเค
นักกีฬาพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
น้องโก้พร้อมไหม โอเค
โคตรตึง
ยังไงพี่แอม
อย่างตึงเลย
มีลมไหมลูก
มีอยู่ทำไมมันเอียงขวา
อยู่ไหมหนูทำไมมันเอียงอะครับไหนพ่อดูหน่อยดูอาการมันหน่อยเพื่อนๆ
มีอยู่ล้มด้วย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย พับ ร่วงร่วงแล้ว
ร่วงเป็นใบไม้เลย
<laughs> เดี๋ยวพ่อไปดูก่อนเดี๋ยวปรับจงนิดนึง
อ้าว
ธนูทำไมมันดังคุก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 น้องโก้ <laughs> อยู่ลมไหมเอ่ย นี่พ่อก็แก้ สายจูงให้นะเพื่อนๆเฮ้ยไอตรงนั้นมันคืออะไรเพื่อนๆดำๆตรงนั้นน่ะ เพื่อนๆเห็นไหม เฮ้ยน้องโก้นั่นอะไรลูก ลูกโป่งสวรรค์เหรอเพื่อนๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ทำไมมันอยู่ที่เดิม เดี๋ยวอันนี้ว่าวพี่แอมนะเพื่อนๆแล้วมันมีดำๆอยู่ตรงนั้นนะครับ มันคืออะไรลูกโป่งสวรรค์เหรอน้องโก้
ว้าวว้าว
เฮ้ยทำไมอยู่ที่เดิมตลอด แต่น้องโก้ไปเก็บว่าวน้องโก้ก่อนไอ้นี้ตรงนี้น่าสงสัยเพื่อนๆมันคืออะไร มันอยู่นิ่งตลอดเลย
ถือให้
น่าจะเป็น ลูกโป่งสวรรค์เปิดงาน เท่าที่เห็นดีเทลก็น่าจะเป็นแผ่นป้ายแล้วก็กลุ่มลูกโป่ง ขนาดยักษ์3ก้อน ไม่ใช่ ปูซ่าบ้าพลังแน่นอนครับ
อ้าว วิ่ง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  วิ่งกันเต็มที่ แต่ไม่รู้ว่า ใช่ไหม
อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ
มีลมบนแล้ว
อยู่ไหมครับยื้อไว้
อยู่
ปล่อยเชือกปล่อยเชือกถ้าอยู่ก็ มันจะลมมายังไงอยู่ไหมน้องโกะ อยู่ไหมอย่าให้คอพับเด้อ
ขอพับนี่ไปตกบ้านคนอื่น
เออสาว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  สาวอยู่ไหมดูก่อนดูก่อน อยู่ไหมอยู่ไหมเพื่อนๆอยู่ไหม
มองที่มี ที่ไม่
ไม่น่าจะอยู่ใจเย็นอย่าเพิ่งสาว ดูอาการก่อน
ที่ไปซื้อรถ
ยังไงยังไงอยู่ไหม ไม่น่าอยู่แล้วน้องโกะเอาไง
เอาลง
สาว สาวใจเย็นลูกอย่าสาวเยอะเดี๋ยวมัน จะชันไปชันแล้วเดี๋ยวมันคอพับครับ อ่ะมาดูน้องโกะเอาว่าวลงครับ ว้าวน้องโกะสาวลงมาใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ยอดไม้อยู่ไม่ไกลมือ มาแล้วครับระวัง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  ไม่ถึงมือครับ โอ้โหแล้วอะไรนี่
แล้วสาวเป็นกองเลยครับผม
ทันเป็นหมื่นเลยอะครับลูกโก้
อ๋อเราติดรองเท้าอีก Amazing
มีผู้ช่วยนักวิ่ง <laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนเทนครับ
เอาไปอยู่ฝั่งนู้นไปลูกไป
มา
คอยช่วยกันเด้อ
แข่งเป็นเพนวิ่งเลย
เล่นกันประจำครับตรงนี้ใช่ไหมพี่เบน
ใช่
มาวิ่งกันน้องโก้ประจำ
เบนเทน จับดีๆ
พร้อมไหมลูก
พร้อมไหม เอ้า ไป เป็นไง
เป็นไงน้องโก้เป็นไง
เหมือนจะหล่น
เหมือนจะหล่น เพื่อนๆเห็นไหมครับ ในจอกล้องนี่พ่อไม่เห็นเลยครับ โอ้มันชันเกินไปมั้ย ว่าไงน้องโก้ อยู่ไหมครับ
เดี๋ยวดูก่อนมันเป็นไรเนี่ยเดี๋ยวตึงเดี๋ยวไม่ตึง เมื่อกี้ลมมาอยู่ถึงอยู่เลย
มันจุงหน้าไปนี่
จับ
<laughs> ดูเขาเรียนอะไรกันนี่ฮะสนุกไหม
สนุกครับ
โอ้ <laughs> เอาไมคโครมาเล่นดีกว่ามั้งนี่น้องโก้ฮะ เอาไมคโครมาขุดบ่อตรงนี้ดีกว่ามั้งเพราะว่า กันเขื่อนตรงนี้ เฮ้ยฉันไปแล้วฉันไปแล้วฉันเปียถือ
ต้นไม้ด้วยระวังครับ
มีต้นไม้กลัวมันออกถนนเอาไม่เป็นไรถ้าไปทางนู้นไม่เป็นไร ไปทางนู้นไม่เป็นไร มาแล้วครับกามิกาเซ่เครื่องบินรบว้าวลงอย่างปลอดภัย โอ้โหเพื่อนๆครับดูในพยากรณ์อากาศก็บอกลมวันเสาร์อาทิตย์จะมีลมเนาะ
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันวันนี้ก็ มีลมฉิวๆไม่ขึ้นเนาะ
ใช่
ภารกิจของเราก็เฟลอีกแล้วไม่เป็นไรเพื่อนๆไว้เรารอเล่นลมร้อนกันเนาะพี่แอมเนาะ
เร็ว ใช่
สำหรับคลิปนี้ <laughs> น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิป
หน้า
บุยบุยครับ มา